สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนบ้านตลิ่งสูงนะคะ วันนี้คุณครูกวางจะมีอะไรมาให้นักเรียนเรียนรู้ ตามคุณครูมาโรงเรียนเลยนะคะ
นะคะ หลังจากที่เราขีดเส้นหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราเขียนวันที่ก่อนเลยนะคะ วันนี้วัน พฤหัสนะคะ พฤหัสบดี นะคะ ที่ วันนี้วันที่1แล้วนะคะ เดือนใหม่แล้วเดือนอะไรคะ เดือนถัดจากเดือนมิถุนาจากเดือนที่แล้วก็คือเดือน กรกฎาคมนั่นเองนะคะกอไก่รอเรือ กรกฎาคมพ.ศ. พุทธศักราชนะคะ 2564 นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดโดยนักเรียนนะคะ เขียนเครื่องหมาย เท่ากับนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนเอามาเติมคำว่าเท่ากับนะคะทอเอาเทาไม่เอกเท่ากอะบอกับนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเขียนให้ดูนะคะ ที่บรรทัดแรกแล้วนักเรียนเอาคำ3คำนี้มาเติมนะคะจะมาเติมยังไงเดี๋ยวมาดูนะคะ เท่ากับ แล้วก็คำที่2คือคำว่ามากกว่ามออาโกมากกวอากว่าไม่เอกกว่านี่คือคำที่2นะคะ ต่อไปคำที่3ก็คือน้อยกว่านะคะนอยน้อยไม่โท น้อยนะคะ เขียนให้สวยนะคะ ตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะกวอากว่าไม่เอกกว่านั่นเองนะคะ เดี๋ยวคุณครูให้เอา3คำนี้นะคะ มาเติมเดี๋ยวคุณครูจะกำหนดตัวเลขนะคะกำหนดตัวเลขให้นักเรียน อันแรกนะคะ จำนวนก็คือ0กับ1นั่นเองนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนขีดเส้นนะคะ ขีดเส้นแล้วค่อยเอามาเติมอย่างเช่น0กับ1นะคะ ตรงนี้เติมคำว่าเท่ากับมากกว่าหรือน้อยกว่าคะ0น้อยกว่า1นั่นเองนะคะ นักเรียนก็เติม คำว่าน้อยกว่า นะคะ ค่ะเติมคำว่าน้อยกว่า ยากไหมคะแบบนี้เดี๋ยวครูจะกำหนดตัวเลขให้นะคะ9กับ อะไรดี เปรียบเทียบ9กับ8นะคะ เปรียบเทียบ10กับ7นะคะ ต่อไปเปรียบเทียบ3กับ6นะคะ ต่อไป2กับ7 6 กับ 6 นะคะ ต่อไป 5 กับ 0 นะคะ อะไรอีก 4 กับ 4 นะคะ มองเห็นไหมเอ่ย ต่อไป ต่อไป เอา 1 กับ 5 นะคะ อีกสักข้อหนึ่ง 2 กับ 7 นะคะ เสร็จแล้วขีดเส้นใต้นะคะ ขีดเส้นใต้ เส้นใต้แล้วก็เขียนชื่อ เด็กชาย ชั้น เลขที่ ชั้นป.1 เลขที่ 3 นะคะ แค่นี้เสร็จแล้วนะคะ 10 ข้อ 10 คะแนนนะคะ 2 4 6 8 10 10 ข้อ 10 คะแนน ค่ะ คุณครูก็คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ได้เรียนรู้คณิตศาสตร์ไป อย่าลืมทำแบบฝึกหัดเขียนลงไปในสมุดนะคะ แล้วส่งคุณครูมาที่ไลน์กลุ่มป.1 นะคะ เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย จะได้รู้ว่าใครส่งไม่ส่ง ใครมาโรงเรียนหรือไม่มาโรงเรียนนะคะ ค่ะ ช่วงนี้สถานการณ์โควิด อย่าลืม ถ้าจะออกจากบ้านใส่หน้ากากอนามัยกันทุกคนนะคะ ค่ะ ฝากดูแลสุขภาพนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ